ขอสัญชาติสำหรับในกรณีที่แต่งงานนะคะ ซึ่งแบบง่ายสุดเร็วสุดงานและอยู่ในประเทศฝรั่งเศสติดต่อกันเป็นเวลา 4 ปี อยู่นอกประเทศฝรั่งเศสก็จะต้องรอให้ครบ 5 ปีสอบภาษาค่ะ ซึ่งใบเกิดเนี่ยนะคะก็คือสูติบัตรนั่นเอง ส่วนใครที่สูติบัตรหายนะคะ ก็สามารถไปขอใบรับรองเกิดได้ที่อำเภอนะคะ เคยแต่งงานมาแล้วและหย่ามาแล้วนะคะ คุณจะต้องยื่นเอกสารการหย่านั้นใบเกิดใบสูติบัตรของพ่อและแม่ค่ะ ใบรับรองประวัติอาชญากรรม และสำหรับบางเขตนะคะ เห็นว่าสามารถส่งเป็นภาษาอังกฤษไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องแปล แต่สำหรับเขตอีแม่แล้วนะคะ คือในเขต 83 และเขต 06 นะคะ เขตนิสเนี่ยต้องแปลค่ะ เอกสารตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือสำเนาของ titre de séjour นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เอกสารตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือใบ diplôme หรือว่าใบ certificate ภาษาในระดับ B1 ค่ะ อันนี้นะคะถ้าเป็นผลการสอบแบบ TCF DELF เนี่ยจะต้องส่งตัวจริงค่ะ หรือ DEF ก็ต้องส่งตัวจริงนะคะ แต่สำหรับคนที่สอบ DEF เนี่ยมันจะสามารถเก็บผลไว้ใช้ได้ตลอดชีพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเขียนจดหมายตะน้ำอย่างนี้นะคะ แนบไปด้วยว่าเราขอใบผลสอบจริงเนี่ยกลับเมื่อกระบวนการขอสัญชาติเสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องส่งตัวจริงไปแล้วก็ photocopy นะคะ ก็คือทำสำเนาส่งไปให้เขาด้วยนะคะ อย่างของกรณีอีแม่เนี่ยวันที่ทาง prefecture นะคะ หรือว่ากรมตำรวจเนี่ยเขานัดไปสัมภาษณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็ดึงตัวจริงนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เราเลยนะคะเขาก็เก็บแค่ใบ copy เอาไว้ เอกสารต่อไปนะคะ เป็นเอกสารของคู่สมรสเราค่ะ อาจจะเป็นสามีคนฝรั่งเศส หรือว่าภรรยาคนฝรั่งเศสนะคะ คือเอกสารของคนที่มีสัญชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ เอกสารตัวแรกค่ะ ถ้าสมมติว่าสามีหรือภรรยาของคุณเนี่ยได้สัญชาติฝรั่งเศสมาโดยการยื่นขอสัญชาติเหมือนกัน เราจะต้องยื่นเอกสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าใบรับรองสัญชาติฝรั่งเศส เอกสารตัวต่อไปนะคะก็คือ acte de naissance intégral นั่นก็คือใบเกิดคู่สมรสสัญชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ซึ่งมีอายุแน่นอนค่ะไม่เกิน 3 เดือนนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ สามารถขอได้ง่ายค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์กลางอันนี้นะคะ แล้วก็ขออีก 3-4 วันค่ะ มันก็ส่งมาให้ถึงบ้านเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็ขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ว่าขอได้ตรงไหนง่ายๆเลยแหละ เอกสารต่อไปค่ะสำเนาบัตรประชาชนฝรั่งเศสค่ะ หรือสำเนาพาสปอร์ตฝรั่งเศสค่ะ และถ้าคู่สมรสชาวฝรั่งเศสของเรานะคะเคยแต่งงานมาก่อน เคยหย่ามาก่อนนะคะ ก็จะต้องมี acte de mariage แล้วก็เอกสารการหย่านะคะ โอเคค่ะ นี่แหละเป็นเอกสารของคู่สมรสที่มีสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเอกสารที่แสดงถึงชีวิตคู่หนึ่งเลยแน่นอนค่ะ acte de mariage ที่มีอายุไม่เกิน 3 เดือนนะคะ อันนี้นะคะก็สามารถขอได้เองบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ตามเว็บไซต์นี้เลยค่ะ ขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ ของ่ายมาก และถ้าเรามีลูกนะคะ ก็จะต้องมี acte de naissance หรือ สูติบัตรของลูกด้วยนะคะ มีลูก 3 คนก็สูติบัตรของลูก 3 คน อย่าลืมค่ะว่าต้องมีอายุไม่เกิน 3 เดือนนะคะ เอกสารต่อไปค่ะเป็นเอกสารที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ เอกสารค่าบ้านค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยที่มีชื่อ 2 คนโอเคค่ะ เอกสารตัวแรกเลยนะคะ กรณีที่เช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าเช่าบ้านอยู่นะคะ ก็ให้ยื่น สัญญาเช่านะคะ ที่มีชื่อของเราแล้วก็ชื่อของคู่สมรสชาวฝรั่งเศส หรือถ้ากรณีที่เป็นเจ้าบ้านนะคะ ก็คือซื้อบ้านมีสมบัติเป็นบ้านของตัวเองนะคะ ก็จะต้องยื่นเอกสารที่เรียกว่า titre de propriétaire ซึ่งเอกสารนี้นะคะก็จะต้องเป็นเอกสารชุดที่มีราคาบ้านอยู่ หรือว่ามีราคาอพาร์ตเมนต์อยู่นะคะ เอกสารตัวถัดไปที่ใช้นะคะก็คือใบเสร็จค่าไฟค่ะ EDF นะคะที่มีชื่อ 2 คนนะคะ คือชื่อเราแล้วก็ชื่อของคู่สมรสชาวฝรั่งเศสนะคะ กรณีที่ 3 ค่ะ ก็คือกรณีที่อาศัยอยู่บ้านคนอื่นนะคะ อย่างเช่นแบบ อาจจะอาศัยอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าพ่อตาแม่ยายอย่างเงี้ยสะใภ้ฝรั่งเศสหรือเขยฝรั่งเศส ก็สามารถขอสัญชาติได้นะคะ เอกสารที่ใช้นะคะก็คือเอกสารของเจ้าของบ้านค่ะที่เราไปอาศัยอยู่นะคะ และก็จะต้องใช้ใบ photocopy บัตรประชาชนฝรั่งเศสของเจ้าของบ้านนั้น เอกสารต่อไปค่ะ นั่นก็คือใบการเสียภาษีย้อนหลังไป 3 ปีนะคะ อันนี้สำคัญมากที่ฝรั่งเศสบอกแล้ว ภาษีเรื่องใหญ่ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือเอกสารที่เป็นใบเสร็จที่มีชื่อของ 2 คนนะคะ อย่างเช่น บิลค่าน้ำค่าไฟ บิลค่าโทรศัพท์ บิลค่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นชื่อของ 2 คนนะคะ และเอกสารต่อไปนะคะ เป็นเอกสารที่เรามีบัญชีกับ CAF นะคะ CAF ก็คือเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลืออะไรต่างๆนะคะ ถ้าเรามีลูกเนี่ย เราก็สามารถขอเงินสนับสนุนหรือเงินช่วยเหลือจาก la CAF นี้ได้นะคะ และเราก็จะต้องมีบัญชีกับเขานะคะ เอกสารตัวสุดท้ายนะคะ ที่แสดงถึงว่าเราใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ นั่นก็คือ RIB ค่ะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ RIB ก็คือเป็นเอกสารจากธนาคารนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยแล้วก็มีชื่อบัญชีร่วมกันเนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้ RIB แบบนี้ได้เลยค่ะ มาเอกสารกลุ่มสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแบบฟอร์มค่ะ ก็คือแบบฟอร์มหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ คือเป็นแบบฟอร์มที่ให้เรากรอกรายละเอียดของเราคู่สมรสหรือว่าลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะอยู่ในแบบฟอร์มนี้นะคะ แล้วก็จะต้องมีลายเซ็นของฝั่งเราแล้วก็ของฝั่งสามีนะคะ เนี่ยหน้าตาฟอร์มมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ นั่นก็คือ timbre fiscal ก็เป็นเหมือนยังไงอะค่าบริการในการสมัครสัญชาตินะคะ 55 ยูโรค่ะ สามารถซื้อผ่านบนอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แล้วก็แค่ปริ้นเป็นใบเสร็จออกมานะคะ ยื่นส่งเข้าไปด้วยนะคะ
เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ Acheter un timbre électronique เริ่มเลยค่ะ Débuter l'achat แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีให้เลือกว่าเราซื้อสำหรับทำอะไรบ้าง กรณีนี้นะคะก็คือซื้อเพื่อที่จะสมัครสัญชาตินะคะ Nationalité française ทีนี้ก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราอยู่ที่ไหน ตอนนี้ถ้าอยู่ในฝรั่งเศสนะคะ ก็ En France sauf Guyane นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นราคามาให้นะคะ Accès à la nationalité française 55 euros เสร็จแล้วก็ Ajouter au panier หลังจากนั้นนะคะก็เช็คว่าถูกไหม โอเค ถูกแล้ว 55 ยูโร ก็นี่เลยค่ะ Voir mon panier ค่ะ มันก็จะพามาที่หน้านี้นะคะ ก็คือสรุปมาให้ หลังจากนั้นมันก็จะมีให้เลือกค่ะว่าจะรับ QR code นะคะ ทางอีเมล หรือว่าทาง โทรศัพท์ กรณีนี้นะคะ สมมุติว่าให้ส่งมาทางอีเมลนะคะ ก็พิมพ์ชื่ออีเมลของเราไปเลยค่ะ แล้วก็ พิมพ์อีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค หลังจากนั้นก็ valider le panier ค่ะ มาถึงหน้าที่จะต้องจ่ายแล้วนะคะ ก็มีให้เลือกค่ะว่าจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตแบบไหนเป็น Visa เป็น Mastercard หรือว่า Carte Bleue นะคะ สมมุติเป็นบัตร Visa นะคะ ก็ใส่เลข ใส่วันหมดอายุ แล้วก็ปีที่หมดอายุ แล้วก็ Security Code นะคะ ซึ่งจะอยู่หลังบัตร แล้วก็กด Confirm เลยค่ะ
ต่อไปค่ะก็คือเป็นซองที่ติดสแตมป์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นซองธรรมดานี่แหละค่ะเขาเอาไว้เวลาที่ทาง Prefecture นะคะเขาต้องการที่จะส่งเอกสารมาให้เราว่าอันนะเขาได้รับเอกสารนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นซองเอกสารนะคะ Suivi นะคะหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะใช้ขนาด 500 กรัม หรือว่า 1 กิโลกรัมค่ะ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของเอกสารที่เราส่งไปให้กับทางกรมตำรวจนะคะ หรือว่า Prefecture นะคะ เนี่ยตอนที่อีแม่ส่งนะคะ เอกสารหนาขนาดนี้เยอะมาก โอเค เมื่อเตรียมเอกสารครบแล้วนะคะ เอกสารน้ำหนักเกือบ 1 กิโลกรัมนะคะ เราก็จะต้องส่งไปตามที่อยู่ของ Prefecture นะคะ อย่างของอีแม่เนี่ยค่ะ ก็จะต้องส่งไปที่นีสนะคะ พอเอกสารเสร็จครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ให้จัดเอกสารนั้นเรียงตามหัวข้อค่ะ อย่างที่บอกในตอนแรกนะคะว่าเนี่ยค่ะ liste de pièces à fournir เนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นหัวข้อ A B C D และ E นะคะ ก็ให้นี่แหละจัดเอกสารนะคะ เรียงตามหัวข้อไปเลยก็คือจัดตามออเดอร์ไปเลยนะคะ แล้วก็แบบแพ็คใส่ใน ซองจดหมาย lettre suivi แล้วก็ส่งไปให้กับ Prefecture ได้เลย อย่างเคสของอีแม่เนี่ยค่ะ เขียนไว้เลยค่ะว่า ลูกค่ะ นางขอมีซีน <laughs> เอามาต่อยังเคสของอีแม่นะคะ เขาเขียนไว้เลยค่ะว่า tout dossier incomplet et ou non classé sera retourné ถ้าเอกสารไม่ครบ และถ้าเอกสารไม่เรียงตามออเดอร์ที่เขากำหนดไว้นะคะ เขาจะส่งคืนเอกสารทั้งหมดก็คือจะไม่ดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เรียบร้อยค่ะ ก็ส่งไปตามที่อยู่ตาม prefecture ที่แต่ละคนอยู่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเอกสารผ่านนะคะ เขาก็จะมีเอกสารที่เรียกว่า récépissé de dépôt ส่งกลับมาให้เรานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้คือแสดงว่าเอกสารที่เราเตรียมมาทุกสิ่งทุกอย่างผ่านแล้วค่ะ ก็ให้รอกันไปยาวๆเลยนะคะ ว่าเขาจะเรียกเราไปสัมภาษณ์เมื่อไหร่ และตำรวจจะมาสัมภาษณ์ที่บ้านเมื่อไหร่สำหรับคนที่เอกสารตกรอบหรือว่าไม่ผ่านในรอบแรกนะคะ เขาก็จะส่งคืนมาในซองที่เขาระบุไปตะกี้นะคะ ว่าให้เราซื้อซองเปล่าที่สามารถส่งเอกสารน้ำหนัก 500 กรัม หรือว่า 1 กิโลกรัมได้นะคะ เขาจะส่งตีกลับมาให้เราทั้งหมด พร้อมด้วยเหตุผลว่าทำไมเอกสารเราไม่ผ่าน อย่างของอีแม่นะคะนี่ค่ะ ส่งเอกสารรอบแรกไม่ผ่านค่ะ ก็จะมีโน้ตอันนี้นะคะ เขาเขียนมาให้เลยค่ะว่าทำไมเอกสารไม่ผ่าน ของอีแม่รอบแรกที่ไม่ผ่าน เพราะเขาต้องการให้เราไป legalize ใบเกิดกับสถานทูตไทยมาก่อน ซึ่งความจริงอ่ะอีแม่ทำไปแล้ว แต่เนื่องจากว่าสูติบัตรของอีแม่เนี่ยเป็นสูติบัตรตัวจริง สถานทูตไทยเนี่ยเขาไม่สามารถปั๊ม legalize บนสูติบัตรตัวจริงของเราได้ แต่เขาจะเขียนว่า vu par ambassade ไทยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้แหละความจริงแล้วนะอีแม่เนี่ยขอเอกสาร attestation ตัวนี้นะคะ ซึ่งอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราให้ฟังเนี่ยไปแล้ว แต่ทางสถานทูตไทยคงลืมอ่ะไม่ส่งมาให้อีแม่ อีแม่ก็เลยต้องไปขอใหม่ แล้วก็ส่งเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ไปให้ทาง prefecture หลังจากนั้น 3 วันค่ะ ก็ได้เลยนี่ค่ะ attestation de dépôt นะคะ เป็นเอกสารที่ว่าเขารับเอกสารเราแล้ว ถือว่าเอกสารผ่านค่ะ จากนั้นก็รอค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนของการรอค่ะ รอให้ตำรวจเรียกเราไปสัมภาษณ์ ก็จะมี 2 กรณีนะคะตำรวจอาจจะเรียกไปสัมภาษณ์ที่สถานีตำรวจ ซึ่งจะต้องพาคุณสามีไปด้วย กรณีที่ 2 คือตำรวจมาที่บ้านเองแล้วก็มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ แต่เห็นว่าบางคนบางเขตเนี่ยเขาก็จะโทรมาบอกก่อนว่าอันนะเขาเข้ามา แต่ของอีแม่เนี่ยโคตรพิเศษเลย ตำรวจไม่เรียก ตำรวจไม่มา จนผ่านไป 1 ปีอีแม่คลอด <laughs> ก็เลยต้องอัปเดตเอกสารใบเกิดของลูกไปให้กับทาง prefecture นะคะ ก็สแกนแล้วก็ส่งทางอีเมลไปให้นะคะ ทีนี้พอส่งไปให้ประมาณสัก 3-4 วันทาง prefecture ก็นัดให้ไปสัมภาษณ์เลยค่ะ พอวันที่ไปสัมภาษณ์นะคะ มันก็จะมีคำถามไม่เยอะมากนะคะ อันนี้เนี่ยเรื่องคำถามสำหรับคนที่ขอสัญชาติแบบแต่งงานนะคะคำถามจะไม่ยากค่ะคำถามแค่เจอกันที่ไหน แต่งงานกันมากี่ปีแล้ว ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่ากิจกรรมยามว่างของครอบครัวทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากเลยของอีแม่นี่คำถามน้อยมาก เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พูดไปเรื่อยเขาก็บอกอ้าวคุณยังไม่มีผลสัมภาษณ์จากทางตำรวจเลย ก็เลยบอกว่าเออก็ตำรวจไม่มาเขาก็บอกเออเขารู้แล้วแหละเขาก็บอกว่าเขาอะส่งเอกสารไปตามจากตำรวจในเขตพื้นที่ที่อีแม่อยู่เนี่ย2 ครั้งแล้ว ก็ไม่มีอะไรตอบกลับ แล้วทีเนี้ยเนี่ยอีแม่ก็รอมาปีหนึ่งแล้วเขาก็เลยตัดสินใจเรียกมาสัมภาษณ์เลย อีแม่เนี่ยก็ไม่มีผลการสัมภาษณ์จากตำรวจก็อันนะเป็นเคสที่ตำรวจลืมอ่ะตำรวจไม่อยากมา <laughs> ตำรวจไม่อยากคบซึ่งความจริงแล้วนะคะ ในเขตอีแม่เนี่ยการดำเนินการค่อนข้างที่จะรวดเร็ว เพราะก็มีเพื่อนชาวอัลบาเนียนะคะ ที่เขาสมัครสัญชาติหลังจากอีแม่นะคะเขาก็มาปรึกษาอีแม่ตลอดของเขาเนี่ยเร็วมากส่ง เอกสารอะไรต่างๆผ่านแล้วนะคะ หลังจากนั้นอีก 2 เดือนตำรวจมาสัมภาษณ์ที่บ้าน หลังจากนั้นอีก 6 เดือน Prefecture เรียกไปสัมภาษณ์นั่นนะ เร็วมากของอีแม่นี่แบบจนท้องจนคลอดอะ่ะ ถึงจะเรียกไปสัมภาษณ์ ลืมไปเลยอะว่าแบบอ่ะฉันสมัครสัญชาติแล้วเหรอเนี่ย อันนี้ก็คือแล้วแต่คนแล้วแต่เขตด้วยนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าตำรวจจะรักไหมตำรวจรักตำรวจก็มาตำรวจรักตำรวจก็เรียกตำรวจไม่รักตำรวจลืมก็เป็นอย่างอีแม่ ขั้นตอนต่อไปหลังจากสัมภาษณ์ที่ Prefecture เสร็จนะคะ ก็รอไปค่ะอย่างต่ำ6 เดือนถึง 1 ปีค่ะ ของอีแม่เนี่ยก็รอประมาณ 6 เดือนเด๊ะๆเลยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากเมืองน้องนะคะ เมืองน้องเนี่ยเป็น จะมีหน่วยงานที่เก็บเอกสารของชาวต่างชาติที่ขอสัญชาติของชาวต่างชาติที่แต่งงานกับชาวฝรั่งเศส ก็คือแต่งงานที่นอกประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็สามารถเขียนไปขอเอกสารอะไรต่างๆ ได้ที่น้อง หรือสามารถขอทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ ก็โอเค มีเจ้าหน้าที่จากที่น้องนะคะ ที่เขาเป็นคนดูแลไฟล์ของอีแม่นะคะ เขาก็เขียนอีเมลมาสอบถามให้ confirm วันเดือนปีสถานที่เกิดของพ่อกับแม่นะคะ ซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังว่าของเคสอีแม่อันนี้คือพ่อกับแม่ไม่มีวันกับเดือนเกิด แล้วเขาก็บอกว่าโอเค ในเมื่อพ่อกับแม่คุณไม่มีวันกับเดือนเกิดเนี่ยเขาก็จะเขียนในใบเกิดของอีแม่ก็คือใบเกิดฝรั่งเศสของอีแม่นะคะ แบบนี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นรออีกแค่ ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ ใบเกิดก็ส่งมาถึงบ้านก็แสดงว่าอีแม่นั้นเย้ เกิดเป็นคนฝรั่งเศสแล้วเกิดแล้ว เพิ่งเกิดใหม่ตอนอายุ 40 <laughs> หลังจากที่ได้ใบเกิดอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงเวลาที่สามารถไปทำบัตร CNE CNI นั่นแหละ ก็คือเป็นบัตรประชาชนฝรั่งเศส และไปทำพาสปอร์ตฝรั่งเศสได้ การทำพาสปอร์ตฝรั่งเศส แล้วก็ใบเกิดฝรั่งเศสเนี่ยสามารถทำได้พร้อมกันเลยนะคะ ก็คือไปทำในเขตเทศบาลที่เราอาศัยอยู่ แต่ก่อนไปทำเนี่ยก็จะต้องไปกรอกข้อมูลอะไรต่างๆ บนเว็บไซต์กลางอันนี้นะคะ อันนี้เลยนี่เขียนไว้เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างนะคะ พอทำเสร็จอะไรเรียบร้อยนะคะอ๋ออันนี้ขอเตือนนิดนึงว่าก่อนที่จะไปทำนะคะ ให้ไปถ่ายรูปแต่งหน้าให้ สวยๆ ให้ดีๆ ให้เจ๋งๆนะคะ เพราะว่าบัตรประชาชนฝรั่งเศสเนี่ยอยู่กันไปยาวๆนะคะ ของอีแม่เนื่องจากว่าด้วยความงกค่ะ รูปที่ไปถ่ายมาแบบดำๆคล้ำๆแบบเหมือนผีเข้าอะไรเงี้ย แม่เหมือนโดนของอะ่ะ ก็ยังใช้ด้วยความงกไม่อยากไปถ่ายใหม่ โอ้โหพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนฝรั่งเศสออกมาหน้าดำคร่ำเครียดมาก สำหรับใครที่อยากมีบัตรประชาชน แล้วก็พาสปอร์ตที่มีรูปสวยๆนะคะ ก็ให้แต่งหน้าให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ไปถ่ายให้ชัดๆ โอเค หลังจากทำอะไรเสร็จที่เทศบาลที่ mairie นะคะ ตอนที่ทำเสร็จนะคะเขาก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นเหมือน ticket นะคะ ตอนไปรับบัตรประชาชนกับไปรับพาสปอร์ตฝรั่งเศสนะคะ ก็จะต้องเอาไอ้2ใบเนี่ยไปยื่นด้วย หลังจากนั้นประมาณไม่ถึง 1 เดือนนะคะ3อาทิตย์เนี่ยเขาก็เรียกให้ไปรับทั้งบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตโอเคนะคะ ก็ได้มาแล้วทั้งบัตรประชาชนพาสปอร์ตเห็นเลย <laughs> วิดีโอนี้นะคะก็ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสารนะคะ ก็อาจจะมีรายละเอียดแล้วก็เมาท์มอยต่อยหอยไปเรื่อยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ตรงคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวอีแม่จะมาตอบให้ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ขออีแม่ไปซดน้ำขิงหน่อยนะคะ แบบว่า <coughs> แบบเจ็บคอมาก พูดมากสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ À bientôt.